ที่สื่อระดับความมั่นคงทางการทหารมาเปิดเผยภาพดาวเทียมซึ่งเป็นการชี้ชัดเลยครับว่าคําเมนเป็นฝ่ายเตรียมการสร้างคูเลตและก็บังเกอร์ล่วงหน้าหลายเดือนก่อนที่จะโจมตีไทยเราและก็ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้ครับมีเรื่องราวรายงานออกมาล่าสุดเช่นเดียวกันกับชาวคมเมนที่ตอนนี้ทะลักไม่หยุดไม่ย่นเริ่มที่จะเอาไม่ไหวเอาไม่อยู่เพราะล่าสุดเนี่ยทะลักไม่อีกแล้ว38คน อดอากไส้แห้งต้องมาขอทํางานที่ไทยเราอีกแล้วโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับเดี๋ยวมาพูดถึงสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากันก่อนกับพื้นที่4จังหวัดภาคอีสานนะครับตอนนี้เนี่ยตามแนวชายแดนก็เป็นการรายงานจากทงางฝั่งความมั่นคงครับว่ายังปกติดีอยู่ครับถึงแม้ว่า คมเมนจะมีการเคลื่อนไหวกาลังเติมกําลังอย่างต่อเนื่องแต่มันก็มีภาพออกมาหลายตัวหลายภาพนะทั้งบริเวณบริษาทตาควายครับที่ขมเมนเองก็มีการสร้างตะข่ายเนี่ยป้องกันโดนเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเหมือนเตรียมการแบบเสร็จสับนะรอแค่วันเวลาที่จะปะทะกับไทยเราภาคที่สองเพราะมีการเตรียมทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสริมกําลังการเสริมอาวุธหนักอย่างรถถังเนี่ยมันก็มีภาพออกมาล่าสุดเช่นเดียวกันแต่หนึ่งสิ่งที่เราก็สามารถคลายกังวลได้นะครับเนื่องจากบิ๊กเล็กเองเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันว่าฐานใดของ เรายิงได้เลยนะถ้าเกิดว่าคขมนมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงด้วยการวางทุนระเบิดและก็ไฟเขียวตามกฎการนะครับใช้กําลังให้อํานาจแม่ทัพที่2เต็มที่หากว่าคขมนมีการล้ําแดนวางทุนระเบิดมีการดักซุ่มโจมตีไทยเรา ก็สามารถสอยได้เลยเพราะทุ่นระเบิดเนี่ยมันคืออาวุธอย่างหนึ่งแล้วการที่เรายิงตอบโต้ไปไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะระเมิดข้อตกลงเพราะฝ่ายขมรนเองละเมิดแล้วละมิดอีกด้วยการวางระเบิดนี่แหละครับก็ทําให้รัฐมนตรีช่วยกลาหัวเองยืนยันออกมาแล้วว่าเราสามารถยิงได้ให้อำนาจกับแม่ทัพที่2เต็มที่นี่แหละครับคือสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ผมคิดว่า,าเขมรนก็ยังไม่หยุดยังจะมีโอกาสวางอยู่เรื่อยๆวางอยู่เสมอแต่ว่าในแนวหน้าตอนนี้เนี่ยมันก็มีรายงานออกมาเช่นเดียวกันนะครับว่าฐานขมรนป่วยหนักไข้สูงอเอพีย เบื่ออาหารครับปวดเมื่อยตามร่างกายถึงกับนอนโรงไปหลายต่อหลายคนหลายต่อหลายฐานเลยนะครับตอนนี้เนี่ย โรงพยาบาลน่าจะรับกันไม่พอเพราะป่วยกันหนักมากแล้วเหมือนเป็นโรคที่ยังหาสาเหตุไม่ได้แต่หุนเซนก็ยังปัดความช่วยเหลืออยู่รวมถึงสื่อของเขเมรหลายสื่อเนี่ยยังไม่ได้มีการออกมาตีข่าวแต่อย่างใดก็น่าจะปิดข่าวอย่างเหตุการณ์ที่พลโทไซดึกนั่นแหละครับซึ่งเป็นถึงแขนซ้ายหุนเซนแม่ทัพใหญ่ของภาคที่2เลยข่าวล่าสุดเนี่ยก็เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยน่าจะหาร่างไม่เจอด้วยเพราะไปโดนไข่เอสมุกของไทยเราเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ต้องบอกว่า เฮลลั่นกลับตาลปัดอีกแล้วครับคุณผู้ชมเมื่อล่าสุด สื่อระดับโลกสำนักข่าวเจเนสนะครับเป็นสื่อด้านความมั่นคงและก็การทหารระดับโลกที่ได้รับการยอมรับระดับสากลเลยมีการออกมาเปิดเผยหลักฐานภาพถ่ายดาวเทียมครับจากแมกซ่าที่ชี้วัว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเตรียมการสร้างคูเลตและก็บังเกอร์ล่วงหน้าหลายเดือนเลยไม่ใช่เป็นแค่เดือนเดียวน,น,นะแต่ว่าหลายเดือนก่อนที่จะเกิดเหตุปะทะก,กับไทยเราในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยรายงานนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็เป็นหลักฐานชิ้นสําคัญเลยนะครับที่สำนักข่าวสื่อความมั่นคงทางการทหารระดับโลกเนี่ยได้ออกมา เปิดเผยรายงานพิเศษที่ระบุว่ากัมพูชานั้นดําเนินการก่อสร้างคูเลตเป็นเครื่องชี้ชัดว่ายิงไทยเรากดซึ่งรายงานนี้ครับก็เขียนโดยริดวันรามัดนักวิเคราะห์ด้านกลาโหมชื่อดังจากประเทศสิงคโปร์ก็มีการอ้างอิงภาพถ่ายดาวเทียมของแม็กซ่าที่แสดงเห็นถึงการเตรียมการทางทหารของกัมพูชาซึ่งถือเป็นหลักฐานสําคัญที่ชี้ว่าคาเมรน,นั้นเป็นฝ่ายเริ่มสร้างความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนกดแล้วหลักฐานที่ออกมาแบบนี้ กลายเป็นจบทุกอย่างเลยครับถ้าเกิดมีหลักฐานดาวเทียมเนี่ยแบบนี้ผมคิดว่าเราได้เปรียบเยอะมากนะครับมาเลเซียก็มีนะดาวเทียมที่จะดูแบบเรียลไทม์ย้อนเหตุการณ์ไปได้เลยมาเลเซียก็มีอย่างชาตมหาอำนาจหลายๆชาติเนี่ยก็มีสหรัฐอเมริกาจีนก็มีแต่ว่าเขมรไม่มีไทยเราก็น่าจะยังไม่มีด้วยการที่สื่อด้านกลาโหมระดับโลกออกมาเปิดเผแบบนี้เนี่ยมาเป็นหลักฐานสําคัญจริง,รงๆนะครับ แล้วความน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็แตกต่างจากสื่อของขเมรเลยหรือว่าสื่อไทยเรานะนี่เป็นสื่อชื่อดังระดับโลกที่ออกมาพูดถึงการประแนชาแดนระหว่างไทยกับขเมรซึ่งสำนักข่าวจานิสเนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี1898ดโดยเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือสําหรับหน่วยงานด้านกลาโหมของรัฐบาลและก็อุตสาหกรรมอาวุธทั่วโลกแล้วมีหลายเว็บไซต์เลยครับที่จัดให้เป็นสื่อที่มีความเป็นกลางและก็มีความน่าเชื่อถือสูงอีกด้วยโดยก็เป็นหนึ่งในบริษัทข่าวกรองด้านความมั่นคงทางการทหารทีีีี่่่่มชืออเเสยยงงระดัับโลกลกกต้้ขึน,นท ประเทศอังกฤษโดยมีลูกค้าหลักเป็นหน่วยงานด้านกลาโหวมรัฐบาลแล้วข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยมักถูกใช้ในการอ้างอิงและก็วิเคราะห์สถานการณ์ทางการทหารครับและได้รับการจัดอันดับว่า เป็นสื่อที่มีความเป็นกลางสูงที่สุดอีกด้วยอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องดีแหละสําหรับฟากฝั่งไทยเรานะครับทางการทูตเนี่ยผมเชื่อว่าไทยเราพลิกขึ้นนําเป็นโตอ,อยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าคาเมนจะเร็วกว่าก็ตามแต่หลักฐานที่เราแสดงออกไปมันเป็นเชิงประจักษ์และมันก็จับต้องได้มันพิสูจน์กันได้นะครับโดยเฉพาะโทรศัพท์20เครื่องเนี่ยอันนี้แหละมันเป็นเครื่องพิสูจน์สาคัญเลยว่าคาเมนเนี่ยต้องการที่จะโจมตีแล้วก็ยั่วย,ยุทหารไทยเรามาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าอดอยากไส้แห้ง ล่าสุดมีรายงานออกมาจากหน่วยความมั่นคงครับรวบขมิอีกแล้ว38ชีวิต ลักลอบเข้าไทยเราหนีความอดอยากหวังตายเอาดาบหน้าโอ้โหตอนนี้เอาไปเอามาเราจะต้านไม่ไหวแลวครับถ้าเกิดว่าข่าเหม็นทะลักมาแบบนี้บ่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงได้เลยนะครับเพราะล่าสุดเองครับกองกําลังบูรพาฉอกรัญญประเทศเนี่ยก็ได้ร่วมกันลาดตเวนบนพื้นที่เสี่ยงนะบริเวณชายแดนกัมพูชาและก็สามารถควบคุมตัวชาวกัมพูชาเนี่ยได้ถึงจํานวน38คนขณะลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายบริเวณพื้นที่อาเภออรัญญประเทศจังหวัดสะาก้วโดยทั้งหมดถูกตรวจพบในไร่อ้อยที่บ้านโนนขี้เหล็กซึ่งอยู่ห่างจาก แนวชายแดนครับประมาณ2กิโลเมตรแล้วจากการตรวจสอบก็พบเป็นชาย2น่ยีคนหญิง17คนผู้ติดตามอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นเด็กแล้วจากการสอบสวนเบื้องต้นครับทั้งหมดก็ให้การสารภาพเหมือนเดิมเป๊ะเลยบอกว่าเดินทางมาจากบ้านเกิดในประเทศกัมพูชาและก็ได้ทาการลักลอบเข้ามาฝั่งไทยทางช่องทางธรรมชาติเพื่อหางานทําในประเทศไทยครับเนื่องจากตอนนี้ฝั่งเขเมรนเองประสบปัญหาไม่มีงานทําอย่างหนักรายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตจึงยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อมาหาเลี้ยงชีพในต่างแดน เนื่องจากเคยมีงานทํากินดีอยู่ดีแล้วก็มีความสุขที่ประเทศไทยมาก่อนโอ้โหสําหรับเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็ยิ่งเป็นเครื่องดืนยันถึงวิกฤตเศรษฐกิจที่กําลังคุกคามชาวขเขม็นอย่างรุนแรงแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับพี่รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยต้องหันมาให้ความสําคัญอย่างเร่งด่วนนะเพราะก่อนที่จะเรียก ประชาชนตัวเองไปเนี่ยรัฐบาลชามีนก,มนก็บอกว่ามีงานเพียงพอมีงานรองรับแต่กลับไปจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีงานเลยครับแล้วรายได้เนี่ยมันก็น้อยด้วยไม่อย่างนั้นชาวเมีนเองไม่หนีตายจากความอดอยากและก็จะรอความช่วยเหลือจาก ท่านฮุนเซนไม่ได้แล้วนะครับต้องหวังพึ่งประเทศไทยเราเพราะว่าเคยหนีรอดมาเพึ่งเย็นที่ไทยเมื่อหลายสิบปีในอดีตแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปไม่รอดเพราะเจ้าหน้าที่ไทยเราเนี่ยนำตัวทั้งหมดดาเนินการตามขั้นตอนกฎหมายแล้วก็ผลักดันหรือว่าในประเทศส่งตัวกลับกัมพูชาต่อไปอันนี้เป็นสิ่งที่เยอะนะครับเยอะมากนะทะลักแล้วทะลักอีกคือมี8คนบ้าง4ี่หคนบ้างหนักสุดเนี่ยห้คนที่ลักลอบเข้ามาในดินแดนไทยเรานะครับก็อย่างที่บอกถึงแม้ว่าจะมีการด่าทอไทยเราต่างๆนานาแต่สุดท้ายเนี่ย ก็ต้องพึ่งไทยเราอยู่ดีรอตอนนี้คือฮุนเซนครับจะเอาอยัางไงต่อไปเพราะว่าแรงงานมันล้นประเทศแล้วค่าของชีพอะไรต่างๆเนี่ยมันสูงขึ้นอย่างแน่นอนต่อเนื่องกับอีกเรื่องราวดีๆครับเรื่องราวนี้ต้องบอกว่าดีใจกับพี่น้องชาวไทยกันด้วยครับที่ล่าสุดเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดสระแก้วนัดไปชี้จุดที่ดินบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานแล้วซึ่งถือว่าเป็นการชี้จุดเป็นครั้งแรกในรอบ40ปีนะครับ โอ้โหหลังจากที่เราประกาศกดไอาการศึกไปก็เลยทําให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพาชาบ้านของเราไปชี้จุดแล้วว่าที่ดินอยู่ตรงไหนกันแน่ โดยก็มีพี่น้องชาวไทยเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจฐานแนวหน้ากันอย่างประปรายตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วยังมีเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินจังหวัดสระแก้วครับเดินทางมาพร้อมกับเครื่องวัดสดุญ,ญาณดาวเทียมเพื่อที่จะพาชาวบ้านนั้นซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินไปตรวจจุดที่ชาวบ้านระบุว่าเป็นกรรมสิทธิ์ทำกินที่มีข้อพิพาททับซ้อนกับคำเหมรนเองซึ่งมีการบุกยึดที่ของเราและก็มีการข่มขู่ออกมาตั้งแต่40ปีที่แล้วเลยโดยก็เป็นบุรีบ้านหนองจานครับบ้านหนางศิลาไปถึงบ้านป่าไร่ อำเภอรัญ,ญประเทศนะตั้งแต่หลักเขต46ถึง47ซึ่งมีเนื้อที่มากกว่า2,717ไร่ก็เป็นแนวทางที่ดีมากๆนะครับพอชี้จุดพอทำจุดเรียบร้อยเนี่ยขเมเนก็ไม่น่าจะมาหน้าด้านคุมข้างเอาที่ดินของเราไปคือในตอนนี้เนี่ยปัญหาในแนวชายแดนนะครับก็มีเพียงแค่ขเมเนที่ตามราวีไทยเราไม่เลือกนะแต่กับแต่กับบริเวณชายแดนเวียดนามครับกลายเป็นว่าหลักหมุดเนี่ย โอ้โหขม้นดูแลอย่างดีครับมีการกวาดพื้นที่โดยรอบแบบละเอียดแบบสะอาดสะอ้านแล้วพอเป็นหลักเขตไทยเนี่ยจอที่จะย้ายอย่างเดียวเลยแต่ว่าเป็นหลักเขตของเวียดนาม ไม่มีการย้ายแต่อย่างใดนะครับดูแลดีมากๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยครับหลักเขตนี้เนี่ยมันเป็นหลักเขตเฉพาะของเวียดนามกับเขมรที่ทําด้วยกันซึ่งก็มีการยืนยันออกมาแล้วนะครับเป็นเขมรที่ดูแลเป็นอย่างดีไม่มีหึงไม่มีอือเพราะเวียดนามเนี่ยเขาเอาจริงนะครับเขาไม่ได้ปล่อยให้มายั่วยุก,ก่อกวนเราแบบนี้อย่างแน่นอนแต่กับไทยเราเนี่ยเขมรมันไม่กลัวครับคิดว่าไทยเราสวพบ,บุรุษเกินไปอยากทําอะไรก็ได้อยากจะแหกอะไรก็ได้ก็หลังจากนี้ต้องรออัเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่4จังังวด เทือิสารตามแนวชายแดนเนี่ยที่เป็นเทือกเขามดวงรักมันเดี๋ยวว่าสําคัญมากๆนะครับถ้าเกิดขมรยังไม่ยอมเติมกําลังยังเติมอาวุธหนักอย่างต่อเนื่องแบบนี้มันคงจะไม่จบง่ายๆแล้วแนวหน้าของเราเนี่ยก็ตรวจการอยู่เสมอเฝ้าระวังอยู่เสมอยังไงรอติดตามอัปเดตกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเด่นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดดักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย